ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านกำนันด้วยนะครับบรรดาแฟนมวยครับ
2 พัก 2ครับ ชิงแชมป์ครับต่อย5 ยก
มาดูประวัติกันนิดนึงครับสำหรับมวยคู่ชิงแชมป์ชมรมมวยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ นักมวยทางด้านมุมแดงสมิงเดชเกียรติรวมพลังชัย มีชื่อจริงว่า ธีรพัฒน์อุทา 11 ปีครับบ้านเลขที่ 68 บ้านยอกแจงตำบลยอกแจงอำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ก็ชกมาแล้ว 25 ครั้ง ชนะ 15 แพ้ 10 หัวหน้าคณะก็คือวิมลภูช่างทองหรือว่าเสียนแขก3 ฟอร์มหลังนี่ก็มีแพ้กับเพชรศิรินทรศิษย์ครูโป้ที่กาฬสินธุ์ แพ้ให้กับลือลั่น ศิษย์เจทูลที่มุกดาหาร แล้วก็หลังสุดชนะทางด้านของเด็กระเบิดศิษย์ครูโป้ที่ไดโนไฟกาฬสินธุ์ครับ ความมั่นใจบอกว่า 100% ครับวันนี้ ส่วนมุมน้ำเงินครับนินจาเก็บนรสิงห์มวยไทยมหาบินครับอายุ 9 ปีครับ อยู่บ้านเลขที่ 309/2 ตำบลโนนสูงอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ชกมาแล้ว 30 ครั้งครับ ชนะ 20 แพ้ 9 เสมอ 1 หัวหน้าคณะก็คืออดีตมวยดังครับบุญถึงแก่นนรสิงห์มวยไทย 3 ฟอร์มหลังนี้ก็มีชนะลือลั่นเล็กสิทธิ์เจทูล แล้วก็ไปชนะเพชรสยามสิทธิ์ดอนเชียง โอเคเรียบร้อย
ปาดหัวตัวเท่าเลยมวยคู่นี้
ของชมรมมวยจังหวัดกาฬสินธุ์
มีรางวัลไปกับเท่าไหร่
15,000 บาทครับ
15,000 บาทครับติดไฟรวม
รักยังไงชอบยังไงต้องคิดหนักแล้ว
น้ำเงินนี่มาจากโนนสูงอุดรครับโอ้โห
โอ้นะครับท่านกำนันครับเตรียมไว้เลยนะครับหลังจากทราบผลก็กราบเรียนเชิญไว้ก่อนคาดเข็มขัดให้กับแชมป์เลยวันนี้ทางชมรมอนุญาตให้จัดการแข่งขันครับ ก็ถือว่าร่วมด้วยช่วยกันไทยคือแชมป์ตัวจริงรุ่น 28 กิโลกรัมครับ ต้องมีฟอร์มการชกการแข่งขันฝีไม้ลายมือไม่ใช่ว่า งูงูปลาปลาแล้วจะไปชิงแชมป์นี่ไม่ได้นะครับถือว่าเก่งครับถือว่าเก่งนะครับ
นี่ถือว่าต๋อม รัตพลครับวางคู่มวยคู่นี้ออกมาชิงแชมป์นี่ แม่ถูกคู่ถูกเวลาเลยครับ นี่คือคู่มวยเล็กดีรถโตครับของดีขึ้นห้าง เก็บคะแนนทุกยกนะลูก
หมดยกที่หนึ่งครับ หลังจากคู่ชิงแชมป์ต่อยเสร็จ ขอให้เป็นหน้าที่ของยอดกิติภพสิทธิ์แสงตะวันกาสุรเทียนเกียรตินิเวศนะครับ เรมินะแก่นนรสิงห์มวยไทยบัวขาวเล็กเกียรติรวมพลังชัยนะครับ
ที่สองเริ่มครับ ต้องออกอาวุธนะครับ เราให้คะแนนทุกยกนะครับชิงแชมป์ต้องออกอาวุธครับ สนุกแน่นอนครับมวยคู่นี้อยู่ที่จังหวะใครมันครับ ใครสร้างจังหวะดีชนะเลยมวยคู่นี้ เด็กๆที่กำลังจะชกมวยดูคู่มวยคู่นี้ครับการยืนมวยการกาดมวยนี่แม่ อนาคตเงินแสนครับมวยอย่างนี้ ถือว่าทั้งคู่นี่ออกอาวุธนิ่งมากครับ อยู่กับจังหวะใครดีใครสร้างจังหวะ ให้ตัวเองได้ชนะเลยเอาทำครับทำ ต้องออกอาวุธนะลูกถึงจะชนะ เชิงมวยทีแล้วไม่ออกอาวุธไม่ชนะนะ ไม่มีคะแนนนะถ้าไม่ออกอาวุธต้องออกอาวุธ ใส่ไปเลย ใครออกอาวุธมาก เข้าเป้าชนะเลยครับมวยคู่นี้อ้าว ไม่มี แม่ สุดยอดครับมวยคู่นี้ของดีขึ้นห้างแล้ว
หมดยกที่สองครับ
แม่
ปรบมือปรบมือ
ยังคนตับกันจำเป็น
โอ้ยไม่ต้องห่วงครับเลยว่าสุดยอดจริงๆโดยเฉพาะทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังก็เห็นใจครับต้องทำสิ่งดีๆดีที่มุมแดงสมิงเดชเกียรติรวมพลังชัยจากอำเภอนามนส่วนน้ำเงินนินจาแก่นนรสิงห์มวยไทยจากอำเภอเมืองอุดรธานี
สู้ ทำให้เขาเป้าจะชนะนะครับ เต้นสวยแล้วไม่มีคะแนนลูก ออกอาวุธชนะเลย เขาเรียกว่าคู่มวยคลาสสิกครับมวยคู่นี้ ประเภทชิงจังหวะฝีมือครับ ทำได้ทำต่อเนื่องนะลูกทำได้ทำต่อเนื่องทีเดียวไม่เห็น ทีเดียวไม่เห็นต้องต่อเนื่องครับ ใส่ไปเลย ใส่ไปเลยครับ1 2 3ใส่ไปเลย อย่าทีเดียวอย่าทีเดียว ทีเดียวมันมองไม่เห็นทำ ออกเลยออกเลย เอาต่อเนื่องลูกต่อเนื่องยกสามแล้วยกสามแล้วใส่เลย ใส่เลยลูกยกสามแล้วยกสามแล้ว จัดไปจัดไป อย่าหยุด อย่าหยุด จับต่อเนื่องต่อเนื่องยกสามแล้วไปยกแล้วเอาทำ หมดยกหมด
หมดยกที่3ครับแม่วันนี้โอกาสดีพี่น้องที่มาเที่ยวงานศึกมวยมันหอถลาการกุศลนี่ไม่ผิดหวังแน่นอนผ่านมาแล้ว3ยกยังเหลือเวลาอีก2ยกนะครับออกจากทางโค้งต้องเข้าทางตรงแล้วสำหรับมวยคู่นี้คู่ชิงแชมป์ชมรมมวยจังหวัดยกที่4ครับ
ชนะลูกทำ เล่นแล้วไม่มีคะแนนออกครับออกเลยครับออกเลย ทำได้ทำต่อลูกทำได้ทำต่อ ยกสี่แล้วยกสี่แล้วนะยกสี่แล้วนะต้องออก ต้องออก ออกครับออก ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง อ้าวทำ
หมดยกที่4ครับ แม่ ชมมวยเหมือนกันดูล็อกเสดิร์ดกันเลยนี่ประเภทถูกอกถูกใจครับมุมแดงสมิงเดชเกียรติรวมพลังชัยจากอำเภอนามน ส่วนน้ำเงินนี่ นินจาแก่นนรสิงห์มวยไทยจากอำเภอเมืองอุดรธานี หมด ยกสุดท้ายครับ
กรรมการรวบรวมคะแนนครับมวยคู่นี้จะประกาศคะแนนบนเวทีนะครับ ประกาศคะแนนบนเวทีกรรมการรวบรวมคะแนนก่อน
เอาละ ผลการให้คะแนนกรรมการทั้ง3ท่าน ท่านอาจารย์ทรงแหวน ให้น้ำเงิน 49 ท่านอาจารย์พงศ์ศรีวรม ให้แดง 49 น้ำเงิน 48 ท่านอาจารย์สุรนุชทองจิตให้ฝ่ายแดง 48 ให้น้ำเงิน 49 กำนัน น้ำเงินเป็นฝ่ายชนะ แชมป์คนใหม่ขอกราบเรียนเชิญครับท่าน กำนัน กัดให้กับแชมป์คนใหม่ ก็ถือว่าแชมป์ชมรมมวยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับประสบการณ์สร้างกำลังแรงใจให้กับนักชกนักมวยครับในนามคณะกรรมการชมรมมวยจังหวัดกาฬสินธุ์ในนามของประธานชมรมโดยท่านดร.สมเกียรติ ลานบุญแสนก็มอบหน้าที่ให้คณะกรรมการครับมาจัดการแข่งขันวันนี้รุ่นพิกัดน้ำหนัก 28 กิโลกรัมครับก็คือนินจาเจ็ดนรสิงห์มวยไทยครับก็ถือว่าเป็นแชมป์คนใหม่ก็ถือว่าสุดยอดครับ